What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำเป็นเท่ครับ รายการอาหารสร้างสรรค์ รายการที่ทำให้คุณผู้ชมนั้น สามารถทำอาหารจานโปรดอย่างง่ายๆครับ เพียง2มือและ1ใจของคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ที่ผ่านมามีเมนูหนึ่งครับ หลนปลาเค็มที่รู้สึกว่าจะมีผลตอบรับจากคุณผู้ชม ได้ดีพอสมควร มันมีใบมะกรูด มันมีข่าอยู่ในนั้น ผมยังติดใจกับวัตถุดิบ2ตัวนี้ อยากจะบอกคุณผู้ชมครับว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม อยากจะชม อยากจะดูวิธีการทำอยากจะดูสูตรของเมนูตัวนั้นอีกครั้งเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook ของเราในตอนนี้เรามีเพจของเราแล้วนะครับ คุณผู้ชมพิมพ์ทำเว้นวรรคเป็นและเว้นวรรคเท่คุณผู้ชมจะสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้ ต่อกันที่วัตถุดิบ2ตัวนั้นครับ ผมจะเพิ่มเข้าไปอีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูด3อย่างเนี้ครับผมจะนำมาทำเป็นเมนูหนึ่งในวันนี้นะครับ เป็นเมนูง่ายๆอีกครั้งหนึ่งแหละครับ ตามสไตล์ทำเป็นเท่ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ถูกปาก ใครหลายคนผมรับรองได้นะครับ อยากให้คุณผู้ชมติดตามชมกันครับว่าเมนูนั้นคือเมนูอะไร ติดตามชมช่วงหน้าครับ
What a friend we have in Allah.
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับคุณผู้ชม ผมจะต่อยอด วัตถุดิบพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยนะฮะ จากเมนูเก่าที่รู้สึกว่าจะได้รับความนิยม นั่นคือเดิมทีก็คือเราได้ทำไอ้หลนปลาเค็มไป ก็จะมีวัตถุดิบพวกนี้รู้สึกว่าคุณผู้ชมจะชอบ วัตถุดิบ 2-3 อย่างตรงนี้ข่าตะไคร้ใบมะกรูดตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมลองดูวัตถุดิบวันนี้ ผมยังไม่เฉลยว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมลองเดาดูนะฮะ เดาในใจดูข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวกระเทียมพริก จะเป็นอะไรไปได้ครับต้มยำครับคุณผู้ชม วันนี้ครับ เป็นเมนูพื้นบ้านอีกเมนูหนึ่งนะครับผมจะเอาเป็น ข้าวผัดต้มยำกุ้งนะครับแน่นอน อยากให้มันเป็นเมนูที่ถูกปากคุณผู้ชมอีกเมนูหนึ่งขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ ก็แน่นอนครับคุณผู้ชม กุ้งขาวนะครับผมใช้ตัวใหญ่เลยนะฮะเพื่อให้ดูสวยงามนะครับในวันนี้นะฮะทีมงานก็จะได้ มีความสุขกับมื้อนี้ไปด้วยนะครับผม และก็เครื่อง วัตถุดิบ ที่เป็นสมุนไพรต่างๆก็มีนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ3อย่างนี้นะครับพริก มะนาวนะครับหอมแดงนะครับ กระเทียมนะครับ ตัวผักชี แตงกวาเนี่ยผมจะใช้เป็นตัวแต่งจาน นะครับ มาดูเครื่องปรุงรส ก็มี น้ำพริกเผาน้ำปลาน้ำตาลแค่นั้นครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไปเปิดดูสูตร ข้าวผัดต้มยำเนี่ยในอินเทอร์เน็ตก็ดีนะครับ อาจจะมีต้องใส่น้ำมันหอยนู่นนี่ทำให้เราอาจจะ กังวลได้ว่าเอ๊ะไอ้นู่นเท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่ในสัดส่วน แต่บอกได้เลยครับจริงๆไม่จำเป็น คุณผู้ชมมีน้ำพริกเผามีน้ำปลาน้ำตาลทรายได้รสชาติของความเป็นต้มยำรสชาติของความเป็นต้มยำมันออกมาจากข่าตะไคร้ใบมะกรูดคุณผู้ชมใส่ไปให้เยอะเลยนะฮะสมุนไพร3อย่างนี้ นะฮะ แล้วมันก็จะออกมาจากพวกพริกกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมที่อยู่ในตัวข้าวผัดเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาเริ่มจากการ ซอยตัวตะไคร้ก่อนนะฮะ เราอยากได้ความยาวของมันนิดนึง คุณผู้ชม มีข้าว1ถ้วยนะครับตรงนี้ ผมเคยบอกคุณผู้ชมก่อนหน้าว่า เราสามารถที่จะกะ สัดส่วนของวัตถุดิบ จากจำนวนข้าวที่เรามาวางไว้เนี่ยข้าวเนี่ยเป็นข้าวที่แช่เย็นมา1คืน ข้าวหอมมะลินะครับตัวนี้ที่ผมเอามาใช้ ผมเนี่ย ส่วนตัวเป็นคนชอบสมุนไพรอยู่แล้วนะครับผมจะเน้นสมุนไพรเป็นพิเศษ รับรองได้ว่า กับข้าวจานนี้ก็คือจะได้เครื่องของสมุนไพรอย่างเต็มเต็มนะฮะ ใบมะกรูดครับ คุณผู้ชมฮะ รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยนะฮะ ของต้มยำคุณผู้ชม มันถึงดังไป ทั่วโลกนะฮะ เอามาทำเป็นหนังชื่อต้มยำกุ้งอะไรต่างๆอันนี้ไม่แน่แต่ว่า ร้านอาหารไทย ทั่วโลกฮะต้องมีเมนูนี้ แต่ว่า ประเทศที่อาจจะไกลออกไป วัตถุดิบก็อาจจะไม่สดเท่าที่เราหาได้ในบ้านเรานะฮะอย่างพวกสมุนไพรพวกนี้ เนี่ยมันเป็นตัว เป็นปัจจัยหลักของต้มยำเลยนะฮะ อยากจะบอกว่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ย คิดง่ายๆว่ามันมีประโยชน์อะไรนะฮะมันจะเกี่ยวกับเรื่อง ท้องผูกท้องอืดเกี่ยวกับเรื่องระบบท้องของเรานะครับคุณผู้ชมผมใช้สมุนไพรค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับจำนวน ข้าวหนึ่งถ้วยนะครับ มันไม่มีผลเสียอะไรนะฮะในการใส่สมุนไพรพวกนี้เยอะๆนะครับในต้มยำ คุณผู้ชม หอมแดงนะครับหอมแดงสักนิดหน่อยเพียงพอฮะ เราไม่ต้องหั่นละเอียดมาก นะหอมแดงเนี่ยโอเคแค่นั้นกระเทียมครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับตามสไตล์ต้มยำนะฮะพริกครับคุณผู้ชม2เม็ดนะครับ2เม็ด กำลังได้ความเป็นต้มยำครับ3เม็ดเผ็ดครับ4เม็ดแซ่บครับ เนี่ยคุณผู้ชมแค่ผมหั่นพริกเนี่ยผมได้กลิ่นความเป็นต้มยำออกมาแล้วอะ คุณผู้ชมโอเคส่วนมะนาวเนี่ยผมจะ ทิ้งไว้ที่หลังสุดนะผมจะวางไว้บนจานด้วยซ้ำ สำหรับคนที่ชอบเปรี้ยว มากเปรี้ยวน้อยเขาจะสามารถบีบเพียงภายหลังได้ นะฮะ คุณผู้ชมครับ เริ่มเลยนะฮะผมใส่เครื่องเคียงที่ผมหั่นไว้เมื่อกี้ลงไปเลยคุณผู้ชม เครื่องเคียงเมื่อกี้นะครับ สะดุ้งไฟ กุ้งครับ น้ำมันน้ำพริกเผาลงไปหน่อย มาแล้วครับกลิ่นต้มยำ น้ำพริกเผา รอให้กุ้งสุกนะฮะ สิ่งที่ใส่มันขาดอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าไม่ได้เลยนะฮะ จริงๆถึงแม้ว่าทำเมนูนี้ให้ เด็กรับประทานเนี่ยถ้าขาดพริกไปเนี่ย กลิ่นของมันก็จะไม่ครบถ้วนเท่าที่มันได้กลิ่นอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำนะฮะแต่ก็ยังดีครับค่อยๆนะฮะ โอเคกุ้งนี้ได้ที่แล้วครับคุณผู้ชม ข้าวสวยครับ ใช้ไฟแรงเลยครับ
Remain forever and the same, protector of his
ข้าวเนี่ยมันจะ จับสีของ น้ำพริกเผาครับคุณผู้ชม คุณผู้ชม อาจจะเรียกได้ว่าข้าวผัดเมนูนี้เนี่ยผมมะนาวนิดนึงนะครับ ข้าวผัดเมนูนี้เนี่ย อาจจะเป็นข้าวผัดสำหรับคนไทย สไตล์ไทยล้วนๆนะฮะ คนจีนเขาก็มี ข้าวผัดของเขานะครับ อินเดียเขามีข้าวผัดของเขาสเปนก็มี อาหรับยังมีเลยฮะข้าวผัด มะนาวที่บีบไปเนี่ยไม่ได้ให้มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดว่าให้มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด เราแค่เอากลิ่นมะนาวนิดนึงครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่อยๆทำครับถ้าเกิดว่าชิมแล้วมันขาดเหลืออะไรยังไงเนี่ยคุณผู้ชมแต่งเติมได้ตามใจชอบนะครับเหมือนเดิมฮะวิธีจัดจานเราเอากุ้งนะครับ ลง ที่ก้นลึกก่อนนะครับ เครื่องอ่ะคุณผู้ชมใส่ครบนะฮะ รสชาติจะออก มาครับคุณผู้ชมมาดู นี่ฮะคุณผู้ชม ผมภูมิใจนำเสนอเลยนะฮะคุณผู้ชม อยากจะจัดจานด้วยอะไรดีเรามีวัตถุดิบเยอะแยะมากมายนะฮะตรงนี้ อันเดียวก็น่าจะพอนะครับคุณผู้ชม
Abraham, father of faith, had shown the error they'd made, but pride blinded what they'd done. Protected gods and burned the liars. Certainly the fire was the coolest place. With desire to cover the truth, they try to kill the youth in a raging furnace. In the end, Allah remained forever and the same, protector of his friends.
ภูมิใจนำเสนอมากๆสำหรับเมนูนี้ เป็นเมนูส่วนตัวเป็นเมนูโปรดของผมด้วยเมนูหนึ่งนะครับไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับคุณผู้ชมสามารถจะซื้อ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหรือเครื่องต้มยำที่ผมนำมาเสนอเนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อเป็นแพ็คมาสามารถทำได้ 3-4 จานในครอบครัวมื้อหนึ่งเนี่ยทำได้เลยครับ และนี่ครับหน้าตาของมันคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ การทำอาหารนั้นไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมีข้อติชมรายการนะฮะอยากจะดูเมนูนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับหรืออยากจะ ฝากอะไรกับทางทีมงานได้ทั้งนั้นนะครับอยากให้คุณผู้ชมเข้าไปที่Facebook เรามีเพจของเราแล้วนะครับอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยกดใน Key Search ว่าทำนะครับเว้นวรรคเป็นเว้นวรรคเท่นะครับคุณผู้ชมจะเจอเพจของเรานะครับสามารถเข้าไปคุยกันได้ที่นั่นนะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมอัสรีต้องขอตัวไปก่อนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
What a friend we have in Allah. What a friend we have in Allah. Oh, to Him who answers prayer. All around me sand is sinking.